เสียงระฆังแห่งสวรรค์ ดังสะท้อนก้องไปทั่วด่านเทพ ดวงดาวนับหมื่นเริ่มสั่นสะเทือน เส้นพลังแห่งสัจธรรมแตกกระจายออกจากใจกลางหอเทวพันดารา ที่ซึ่ง หยางเทียนยืนอยู่ในกลางวงแสงของสองพลังตรงข้าม แสงแห่งเทวะและเงาแห่งอวิชชา เขาหลับตา ฟังเสียงลมหายใจของสรรพสิ่ง แสงและเงาต่างคือหนึ่งเดียว พลัน พลังทั้งสองเริ่มหมุนรวมเข้าหากัน กลายเป็นมังกรคู่ หนึ่งทอง หนึ่งดำ โคจรไปรอบร่างเขา คำประกาศแห่งสวรรค์เหล่าเซียนชั้นสูงจากแดนสวรรค์ชั้นใน ปรากฏท่ามกลางท้องฟ้าสีทองอาราม เทพอัคคี หลิงหยางจุน กล่าวเสียงดังก้อง หยางเทียน แห่งมังกรสมดุล เจ้าคือผู้ถูกเลือกให้เป็นผู้พิพากษาแห่งสัจธรรม แต่สงครามนี้จะไม่ใช่เพียงการต่อสู้ของกำลัง มันคือการต่อสู้ของจิตวิญญาณ เมฆสวรรค์แยกออก แสงดวงดาวทะลุท้องฟ้า สงครามแห่งสัจธรรมเริ่มต้นขึ้น ทั่วแดนสวรรค์จึงเกิดรอยแยกพลัง เทพและปีศาจต่างรวมกำลังเพื่อแย่งแก่นแห่งสัจธรรม ที่ว่ากันว่าผู้ใดครอบครองจะสามารถเปลี่ยนกฎแห่งสวรรค์ได้ การรวมพลแห่งเทพ หยางเทียน ยืนอยู่บนยอดหอพันดารามองไปยังท้องฟ้าที่เริ่มแยกเป็นสองฝั่ง ฝั่งหนึ่งคือเหล่าเทพแห่งแสง นำโดยเทพพีซิงหลัว อีกฝั่งคือเทพเงามารเทวะแย่นโหล ผู้หลุดพ้นจากพันธนาการแห่งห้วงมืด เทพพีซิงหลัวหันมาหาเขา พร้อมเอ่ยขึ้นว่า หยางเทียน เจ้าคือสมดุลของสวรรค์ อย่าปล่อยให้ความมืดกลืนแสง แต่ก็อย่าลืมว่าแสงก็สามารถเผาผลาญตนเองได้เช่นกัน หยางเทียนพยักหน้าช้าๆ แววตาแน่วแน่ หากสัจธรรมคือสมดุล ข้าจะยืนอยู่ระหว่างแสงและเงา ไม่ใช่ข้างใดข้างหนึ่ง
การปรากฏของหอเทวะมืด กลางห้วงอากาศเหนือแดนเทพ เกิดหอเทวะมืดขนาดมหึมาลอยขึ้น เสียงหัวเราะแผ่วเบาดังก้อง เป็นเสียงของมารเทวะเยี่ยนโหล ฮ่าฮ่าฮ่า สัจธรรมงั้นหรือ แสงที่เจ้าปกป้องก็เป็นเพียงความหลงเช่นเดียวกับความมืด มาดูกันสิ ว่าสมดุลของเจ้าจะยืนได้นานแค่ไหน เขายกมือขึ้น เส้นพลังดำทะมึนแผ่คลุมครึ่งฟ้า เหล่ามารเทพและเทพชั้นล่างที่ตกอยู่ในเงามืด เริ่มแปรพักเข้าหาเขา ดวงดาราเริ่มลุกไหม้ หยางเทียนเรียกพลังมังกรสมดุลแห่งฟ้าขึ้นมา สองมังกรทองและดำรวมร่าง กลายเป็นมังกรจักรวาลขนาดมหึมา เสียงคำรามกึกก้องทำให้ดวงดาวระเบิดแสงสลับขาวดำ ข้าคือเทียนหึงหลงตี้ หากสงครามนี้คือสัจธรรมของสวรรค์ ข้าจะยอมแบกรับมันด้วยจิตอันบริสุทธิ์ มังกรสมดุลทะยานสู่ฟากฟ้า พุ่งเข้าใส่หอเทวะมืดที่ลอยอยู่เบื้องบน ก่อนที่การปะทะจะเกิดขึ้น เสียงก้องหนึ่งดังขึ้นจากห้วงสวรรค์ เป็นเสียงของเทพีดาราซิงหลัวอีกครั้ง หยางเทียน เมื่อแสงและเงาเกลียนกัน สิ่งใหม่จะเกิด แต่จงจำไว้ สัจธรรมแท้จริง อาจมิใช่สิ่งที่เจ้าคิด ร่างของหยางเทียนและมารเทวะเยี่ยนหลู พุ่งเข้าหากัน แสงและเงาปะทะระเบิดเป็นมหาเพลิงแห่งจักรวาล เสียงดวงดาวลุกไหม้สะเทือนทั่วสวรรค์ กลุ่มควันสีทองดำปกคลุมทั่วท้องฟ้า เหล่าเซียนต่างมองขึ้นไปด้วยความหวาดหวั่น ไม่มีผู้ใดรู้ว่าหยางเทียนยังอยู่หรือไม่ เพียงแสงดาวดวงหนึ่งยังคงส่องสว่างอยู่กลางความมืด เหมือนประกาศว่า สงครามแห่งสัจธรรมเพิ่งเริ่มต้นเท่านั้น
การคืนชีพแห่งมังกรสมดุล เสียงเงียบงันปกคลุมทั่วสวรรค์ ดวงดาวนับพันดับลงราวกับสิ้นลมหายใจของจักรวาล เหล่าเซียนต่างยืนนิ่ง มองขึ้นสู่ฟากฟ้าอันว่างเปล่า ไม่มีร่องรอยของหยางเทียน หรือมารเทวะเยี่ยนโหลอีกต่อไป แต่ในความมืดนั้น ดวงดาวดวงหนึ่งยังคงส่องแสงเรืองรอง แสงนั้นสั่นไหว ราวกับชีพจรของผู้ที่ยังไม่สิ้นใจ ในความว่างเปล่าระหว่างแสงและเงา หยางเทียนลืมตาขึ้น เห็นเพียงห้วงแห่งสุญญตา ร่างของเขาลอยอยู่เหนือแม่น้ำแห่งเวลา แสงสีทองและดำไหลเวียนรอบกาย เสียงของเทพีซิงหลัวดังก้องในหัวเขาได้ หยางเทียน เจ้าคือสมดุล หากเจ้าดับลง สมดุลแห่งสวรรค์จะพังทลาย เขาหันมองเห็นภาพอดีต วันที่เขาเป็นเพียงเด็กผู้ฝึกวิชาธรรมดา วันที่เขาสาบานจะปกป้องสวรรค์ หัวใจของเขาสั่นไหว ข้ายังไม่จบ ข้ายังไม่ถึงที่สุดของทางนี้ ดวงมังกรสีทองและดำปรากฏกลางอก พลังทั้งสองไหลเข้าหากันอีกครั้ง เกิดเป็นสัญลักษณ์หยินหยางเรืองแสง หัวใจแห่งสมดุล พลังแท้จริงของเทียนเหิงหลงตีตื่นขึ้นอีกครั้ง เสียงคำรามของมังกรดังก้องทั่วห้วงสุญญตา ข้าคือหยางเทียน ผู้เป็นสมดุลแห่งสวรรค์และนรก แสงทองดำประทุจากร่างเขา พลังทะลุผ่านชั้นฟ้าและมิติ ทำให้เหล่าเซียนทั่วสวรรค์รับรู้ถึงแรงสั่นสะเทือนนั้น
กลางเมฆสวรรค์แตกกระจาย แสงสว่างแผ่ขยายออกมา ร่างของหยางเทียน ปรากฏอีกครั้งบนท้องฟ้า ชุดขาวยาวพลิ้วปลิวในสายลม ดวงตาเปล่งประกายทองและดำสลับกัน เหล่าเซียนคุกเข่าลงพร้อมกัน เทียนเหิงหลงตีเสด็จกลับมาแล้ว แต่เสียงหัวเราะหนึ่งดังขึ้นจากไกลโพ้น เป็นเสียงของเยี่ยนโล ผู้รอดจากการปะทะ เจ้าคิดว่าความสมดุลคือจุดจบงั้นหรือหยางเทียน ความสมดุลแท้จริง คือการสูญสลายของทุกสิ่ง ดวงดาวทั่วสวรรค์เริ่มเคลื่อนไหวเหมือนมีชีวิต พลังแห่งจักรวาลหมุนวนเข้าหากัน หยางเทียนกางแขนออก เรียกมังกรสมดุลอีกครั้ง คราวนี้ร่างของมังกรยาวเท่าท้องฟ้า เกล็ดของมันสะท้อนทั้งความสว่างและเงามืด หากเจ้าคือความสูญสลาย เยี่ยนโล งั้นข้าคือการเกิดใหม่ของจักรวาล มังกรสมดุลคำรามสะเทือนสวรรค์ ดวงดาวแตกกระจายราวระเบิดแห่งการกำเนิดใหม่ เยี่ยนโล แปลงกายเป็นมังกรแห่งความสูญสิ้นสีดำสนิท ส่วนหยางเทียน ขี่อยู่บนมังกรสมดุลสีทองดำ มังกรทั้งสองพุ่งเข้าหากัน สายฟ้าแห่งสัจธรรมแตกกระจายเต็มฟากฟ้า นี่แหละคือคำตัดสินของสวรรค์ เสียงระเบิดดังกึกก้องจนเขตสวรรค์สั่นสะเทือน พลังทั้งสองผสานกันจนเกิดมิติใหม่แห่งแสง เมื่อทุกสิ่งสงบ หยางเทียนยืนอยู่ท่ามกลางท้องฟ้าที่กลับมาเป็นสีทองอ่อน ไม่มีเยี่ยนโล ไม่มีสงคราม มีแต่ความนิ่งสงัด เขาหลับตา รู้สึกได้ถึงเสียงของดวงดาว สัจธรรมมิใช่การต่อสู้ระหว่างแสงกับเงา แต่คือความเข้าใจว่า ทั้งสองต่างเป็นส่วนหนึ่งของกันและกัน หยางเทียนเงยหน้ามองท้องฟ้า แสงของดวงดาวเริ่มฟื้นคืน สวรรค์กลับมามีชีวิตอีกครั้ง เสียงระฆังแห่งสวรรค์ดังขึ้นอีกครั้ง เหล่าเทพีและเซียนทุกองค์โค้งคำนับ ขอต้อนรับการเกิดใหม่ของมังกรสมดุล ผู้พิทักษ์สัจธรรมแห่งสวรรค์ หยางเทียนยิ้มบางๆ ก่อนจะหันหลังมองฟากฟ้า เหมือนรู้ว่าความสงบนี้เป็นเพียงจุดเริ่มต้นของบทใหม่